สังฆทานนี่เป็นทานนี่มีบรมีทุกมีบรมีท่วมล้นมากเพราะเป็นทานชั้นสูงถึงแม้ว่าเราจะมีตังบาทสองบาทเสลิงสองสลิงล้วก็ตั้งใจคิดว่าเงินส่วนนี้เป็นสังฆทานมันก็ต้องเป็นสังฆทานไม่อย่างอื่นไม่ได้อันนี้สงฆ์ท่วมมากในเมื่อ,อนนที่สงฆ์ท่วมมากจะนี้่ธะตายไปไหน ถ้าพูดกันได้ความดีความตายอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ถ้ามีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็ดีในะธรรมก็ดีในประสงค์ก็ดีในสี่งก็ตามลเลยเพราะอย่างนี้ในทานรืไ่ได้จากคาดมุขติอมรรมทานจิตใจมันคิดอยู่เสมอว่าอยากจะให้ทานเห็นสัตว์ก็อยากให้เห็นคนก็อยากให้ต่างร้านที่จเื่อให้ กำลังใจมั่นคงแบบนั้นเขาจัดว่าเป็นเป็นชานตายแล้วก็เป็นกลม